ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สิ่งที่พระศาสดาถือว่าเป็นความอัศจรรย์ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า 67 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 14 หน้าที่ 254 ข้อที่ 379 อานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงจำสิ่งอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อนี้ไว้ อานนท์ ในกรณีนี้คือ เวทนาเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่ แล้วจึงดับไป สัญญาเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้น แล้วจึงตั้งอยู่ แล้วจึงดับไป วิตก เป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้น แล้วจึงตั้งอยู่ แล้วจึงดับไป อานนท์ เธอจงทรงจำสิ่งอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแต่ก่อน ของตถาคต ข้อนี้ดังนี้